สวัสดีพี่น้องที่รัก <coughs> พี่น้องเกลียด กลัว ไม่อยากพบเจอ ความยากลำบาก ความตาย คนไม่ดี พี่น้องเกลียดกลัวไม่อยากเจอเรื่องพวกนี้ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องเอาสวรรค์กันเลยนะพี่น้องนะ คนเราต้องเดินเข้าหาความยากลำบาก ความตาย คนไม่ดี จะต้องไม่เดินหนี แต่ต้องเดินเข้าใส่ ต้องไม่ไปรังเกียจรังงอน ไม่ไปมีอาการกลัว ไม่ไปไม่ชอบ ไม่ไปคิดที่จะไม่อยากข้องแวะ หรือไม่อยากจะยุ่งด้วย ไม่ไปคิดที่จะอยากอยู่ห่างๆ หรือ <coughs> อยากจะมีแต่ความสบายอกสบายใจ คิดแต่ว่าชีวิตนี้จะต้องไม่มีเรื่องพวกนี้ ถ้าไม่มีคนพวกนี้อยู่ในรัศมีใกล้ๆเราได้ยิ่งดี ไม่มาอยู่ในหัวสมองเราเลยได้ ยิ่งดี จะได้ไม่ต้องมีใครมาเอ่ย ให้ได้ยิน ไม่ต้องมีเลย ไม่ต้องมาเอ่ยถึงคนพวกนี้เลย ไม่ต้องมาเอ่ยถึงเรื่องความตาย เรื่องคนไม่ดี ไม่อยากพูดถึง <coughs> เพราะว่ามันเป็นไม่เป็นมงคลกับชีวิต พอได้ยินหลายคนอ๋อไม่ไม่ต้องไม่ต้องพูดเรื่องความตาย ไม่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 อะไรพ่ออย่าพูดเรื่องตาย มันเป็นยังไงเหรอ พูดไม่ได้เหรอ พอมีไม้กางเขนพ่อไม่เอาแล้วก็ไม้กางเขน พระเยซูเจ้าตายไม่เอา ไม่อยากได้แล้ว ชีวิตลำบากพอแล้ว เนี่ย คนส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ โดยที่ไม่ทันคิดว่า มันไม่ถูก เราต้องเดินเข้าหา ต้องเดินเข้าใส่ ต้องเดินเข้าไปพบเจอคนไม่ดี เรื่องไม่ดี ปัญหาในชีวิต อย่าเลี่ยง พ่อของพ่อสอนไว้นะ วิชาที่ยาก ครูที่ดุ ให้เดินเข้าไปหา อย่าเดินหนี ถ้าลูกเดินหนี ลูกจะต้องเดินหนีทั้งชีวิต ถ้าพี่น้องเดินหนี พี่น้องจะต้องหนีทั้งชีวิต คนที่ยิ่งไม่อยากเจออะไร พี่น้องไปดูเถอะ ใครๆเขาก็พูดกันทั้งนั้น ยิ่งเกลียด ยิ่งเจอ ที่จริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสียทีเดียว ตรงๆหรอกว่า ถ้าเราเกลียดปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปเจออะไรอย่างนั้น ไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นหรอก มันเจอเท่าๆกับที่คนอื่นเขาเจอนั่นแหละ เพราะทุกคนมันต้องเจอเรื่องไม่ดี เรื่องร้ายๆ คนเลวๆในชีวิตกันทั้งนั้นแหละ แต่ใครน่ะ ที่ยิ่งไม่อยากจะเจอเรื่องไม่ดี ไม่อยากจะเจอคนไม่ดี พอมันได้เจอปุ๊บ มันเป็นเรื่องที่ก็ต้องเจอเหมือนเดิมแหละ แต่พอได้เจอปุ๊บ มันยิ่งทำให้รู้สึกไม่มีความสุข เพราะว่าใจมัน เลี่ยง ขยาด ขลาด กลัว มันยิ่งไม่มีความสุข เพิ่มพูนขึ้นเป็นทวีคูณพี่น้อง เหมือนที่พระคัมภีร์บอกกันแหละ ทหารอียิปต์มันวิ่งไล่ตาม ยิ่งเรายิ่งรู้สึกกลัวยิ่งหนี เราไม่ไว้ใจพระ มันเหมือนจะใครพวกเขาวิ่งไล่ตามจะฆ่า แต่ถ้าเราไว้ใจพระ มันไล่ตามเราไม่ทัน ในทางความเชื่อนะพี่น้อง เราก็ยิ่งต้องเข้าใจด้วยว่า พ่อจะได้สวรรค์ พี่น้องจะได้สวรรค์ ก็ต่อเมื่อ เรารักชีวิตที่พระให้เรามา เรารักคนอื่นได้หมดทุกคน นี่คือสวรรค์ แล้วเมื่อเราตกมาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเราอยากได้สวรรค์กลับคืนมาแต่ในโลกมนุษย์เนี่ยชีวิต มันจะดีหรือไม่ดีอย่างไร คนที่เราอยู่ด้วยจะดีหรือไม่ดีอย่างไรแต่ถ้าเราอยากทำให้มันกลับไปเป็นสวรรค์ <coughs> เราต้องรักชีวิตที่แม้ดีหรือไม่ดี คนที่แม้ดีหรือไม่ดี พี่น้อง เราต้องรัก แต่แล้วเรากลับอยากจะได้แต่ความสะดวกสบายพ่ออยากจะเจอแต่คนที่มันง่ายๆไม่มีปัญหา โอ้พ่อชอบนักอะเจอคนยากๆสนุก มันท้าทาย ถึงมันจะรู้สึกเหนื่อยแต่ไม่ชอบสบายพี่น้องอย่าสบาย ให้เสียวสันหลังไว้เลยเวลาสบาย มันจะทำให้เราเหลิงหลง ให้มีความยากลำบากทุกๆวินาทีแหละดีอยู่กับคนไม่ดีทุกๆวินาทีเนี่ยดี จำคำพ่อไว้เลยไม่ใช่คำพ่อหรอกมันเป็นคำที่เขาพูดกันทั้งโลกเป็น general idea เป็น universal idea เลย เป็นความคิดที่เป็นสากลจักรวาล เรากลับอยากจะเจอแต่คนที่ถูกใจในชีวิต พี่น้องว่ามันเป็นไปได้ไหม ในครอบครัวเป็นไปได้ไหม ลูกเรายังไม่ถูกใจเราเลย ยิ่งลูกเขยลูกสะใภ้ไม่ต้องพูดถึง ไม่ใช่ไม่ต้องพูดถึงธรรมดาไม่ต้องหวัง มันไม่ถูกใจเราแน่ พอจะถูกใจถูกใจปุ๊บมันป่วย เป็นไอ้นู่นเป็นไอ้นี่จากเราไปเร็วไอ้คนที่ใช้ไม่ได้เนี่ยอยู่นานนานไม่เชื่อไปดูเด็ก เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องเกลียดกลัวไม่อยากพบเจอความยากลำบากความตายคนไม่ดี พี่น้องก็จะไม่มีทางได้สวรรค์ในชีวิตของพี่น้องอย่างแน่นอน ชีวิตในทุกวันพี่น้องก็จะอยู่แต่ในนรก หรือไม่ก็น้องๆของนรกนั่นแหละ เพราะอะไร เพราะพี่น้องไม่พึงพอใจชีวิตที่พระให้มา เราจะไปหาชีวิตที่ดีของเราเอง เราไม่พึงพอใจพี่น้องที่จะดีไม่ดีอย่างไรไม่สำคัญ แต่เราไม่คิดจะเอาเขาเข้ามาในชีวิตของเราเพราะเขานิสัยไม่ดี ไม่ถูกใจเรา อยากให้มันไปอยู่ไกลๆ เลือกบอกไม่เอาลูกคนนี้ไม่เอาอย่าไปคบอย่าไปแต่งอย่าไปนั่น อย่าไปนี่เอาอย่างนี้อย่างนั้นสุดท้ายอะเลือกนักมักได้แร่ ไม่ได้หรอกทองเพชรนิลจินดาได้แร่ถูกๆแต่ถ้าเราเลือกเพราะใครก็ได้ที่ดูเหมือนแย่ พระจะเปลี่ยนให้กลายเป็นเพชร เป็นทองเพราะเพชรทองมันอยู่ที่ใจเรา พี่น้องเราจะเอาแต่คนที่ได้อย่างใจพี่น้องไม่ได้ ซึ่งไม่มีทาง ที่ใครจะได้อย่างใจเราแน่นอน อยากได้อะไร คำคนเขาก็บอกแล้วมันต้องทำ เราอยากให้คนที่เราอยู่ด้วยกลายเป็นคนดีเราต้องออกแรง เราอยากให้ชีวิตที่มันมีความยุ่งยากลำบากมันกลายเป็นชีวิตที่ดีเราต้องอยู่กับมันเอาชนะมัน ออกแรง ชีวิตเราถ้าเรา จะเอาแต่อย่างนั้นชีวิตก็จะมีแต่ตัวเราเองพี่น้องและเราก็จะมีแต่ความเหงา ต้องมีความทุกข์ต้องทุกข์ ยิ่งไปกว่านั้นนะพี่น้อง เราก็จะกลายเป็นคน ไม่มีพระในชีวิตของเราไป เพราะเราไม่เอาชีวิตที่พระให้ไม่เอาคนที่พระสร้างให้มาอยู่กับเรา ก็แปลว่าเราไม่เอาพระ ก็จะเหลือแต่ตัวเรา ไม่มีชีวิตชีวิตเราตัวเองก็ไม่เอา คนอื่นที่อยู่ด้วยเราก็ไม่เอา ของของพระทั้งนั้น เราก็ไม่เอาพระแล้วเราเหลืออะไรอ่ะ เหลือแต่ตัวเอง มันเหงานะพี่น้องนะ แล้วทีนี้เราก็ไม่มีพรของพระแล้ว แต่ถ้าเมื่อไร เราหันหน้าเข้าสู้แล้วก็ ซึ่งมันไม่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ชัดๆหรอกนะว่าให้เราทำอย่างนี้ให้เราหันหน้าเข้าสู้ เพราะดูเหมือนชาวอิสราเอลได้แต่ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางไปค้นหาแผ่นดินแห่งพระสัญญา มันไม่มีเขียนหรอก แต่วิชาคำสอน เทววิทยาความรู้ที่เกี่ยวกับพระ เราอยากได้สวรรค์ อย่าหนีออกจากสวรรค์มาอยู่คนเดียวให้กลับเข้าไปในที่นั้นที่มีชีวิตของเราและมีคนอื่นนั่นก็คือว่าอย่าเดินหนีมันไม่มีพูดตรงๆหรอกให้เราหันหน้าเข้าสู้ ชีวิตที่ป่วยไข้มีปัญหาร้อยแปดยากจนหันเข้าไป อยู่กับคนไม่ดีไม่ต้องไปหวังว่าจะไปอยู่ที่อื่นเป็นเจ้าสาวกลัวฝนไม่ต้อง มันเปียกแน่นอนเราจะไปแต่งงานต้องเจอคนไม่ดีไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นให้กลับไป แล้วไปอยู่กับคน ทั้งที่ไม่ดีนี่ก็เรียกหันหน้าเข้าสู้ ดูเหมือนชาวอิสราเอลตั้งหน้าตั้งตาไปค้นหาแผ่นดินแห่งพระสัญญาดูเหมือนว่าจะต้องเดินอ้อมไปอ้อมมานานแสนนาน กว่าจะถึงได้ เราสามารถนำเอามาประยุกต์ด้วยความคิดเข้าใจจากวิชาคำสอน เขาถึงว่าเวลาอ่านพระคัมภีร์อย่าอ่านโดโดเดเด ให้เอาความรู้คำสอนมาเป็นแนวทาง เราอยากได้สวรรค์ต้องย้อนกลับเข้าไปในความทุกข์ยากย้อนกลับเข้าไปในความไม่ดีของคนอื่นแล้วไปอยู่ด้วยความรักความเข้าอกเข้าใจการให้อภัยเข้าใจชีวิตของเราว่ามันต้องป่วยไข้แล้วรับมันด้วยความยินดี นั่นแหละพระเยซูเจ้าจึงจะทำอัศจรรย์ พระองค์จะเปลี่ยน ให้ทุกอย่าง หายจากโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม แผ่นดินแห่งพระสัญญาเนี่ย คือการที่เราเดินย้อนกลับเข้าไปในโลก ที่มีศัตรูของเรา มันไล่ตามเรามาอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ มันไล่มาเราเดินกลับเข้าไปหามันเลย เนี่ย ถามว่าเดินไปหาแผ่นดินพระสัญญามันไม่ได้เขียนตรงๆใช่ไหมแต่ในชีวิตเรามันหมายถึงเราเดินเข้าไปหามัน แผ่นดินแห่งพระสัญญาคือการเดินย้อนกลับเข้าไปในโลกที่มีแต่ปัญหา และคนไม่ดี เราอย่าเดินหนีมัน อย่าเลือกชีวิตที่ไม่มีคนเหล่านี้ แต่ให้เดินเข้าไปค้นหาสวรรค์ในที่ที่มีความทุกข์ยากในชีวิต เราติดเตียงนอนติดให้ไปค้นหาสวรรค์ที่เตียงที่เรานอนติดอยู่นั่น เราอยู่ในบ้านที่จนๆให้ไปค้นหาสวรรค์ที่อยู่ในบ้านจนๆนั่น เราอยู่กับพ่อแม่เราอยู่กับ ความยุ่งยากในชีวิตอยู่กับสามีอยู่กับภรรยาอยู่กับลูกที่มีปัญหาให้เดินกลับเข้าไปหาในนั้น อย่าออกมาออกมาบางทีเราอยู่ในบ้านแต่ออกมาแล้ว ออกมาคือเราไม่สนใจเราจะคิดของเราอย่างนี้นี่เรียกว่าออกมาทั้งทั้งที่ถามว่าอยู่ด้วยกันไหมอยู่แต่อยู่เหมือนไม่อยู่ ใจเราต้องเข้าไปต้องเข้าไปอย่างจริงใจ เราอย่าอยู่กับคนไม่ดีแบบจำใจ ต้องเข้าไปอย่างจริงใจนี่เขาเรียกว่าการเดินเข้าไปอย่างแท้จริงไม่ใช่เข้าไปนั่งอยู่เฉยๆนะพี่น้องเข้าไปด้วยใจที่เข้าไปรักไปเข้าอกเข้าใจเข้าไปเข้าใจที่จะไปรักชีวิตที่ยากลำบากของเราเข้าไปเข้าอกเข้าใจและยอมรับด้วยความเต็มใจนี่เรียกว่าเข้าไปจริงๆนั่นไปค้นหาสวรรค์ในที่ที่มีความทุกข์ยากในชีวิตในที่ที่มีเพื่อนพี่น้อง ที่เขายังอ่อนแอเป็นคนไม่ดี ซึ่ง ทั้งชีวิตที่ลำบากและคนไม่ดีนั้นคอยแต่จะต้องจ้องมาทำร้ายเราตลอดเวลานั่นแหละแหละเราย่อมอย่าไปกลัวต้องใจดีสู้เสือ แล้วเสือมันจะกลายเป็นแมว ไปลองทำดูพี่น้อง ไอ้คำที่เขาบอกว่าชาวอิสราเอลเดินอ้อมไปอ้อมมานั้นน่ะความหมายก็คือว่าไม่ให้เราเอาไปเอาไปเอาชนะเขาด้วยกำลังแบบคนไม่ดีไปชน เราเลี่ยงด้วยความรัก เราไม่เราไม่เกลียดเขาเขาโกรธเกลียดเราเราอ้อม นี่เขาเขาเข้าใจไหมพี่น้อง อย่าไปตั้งหน้าตั้งตาจะเถียงจะเอาชนะใครเขา ไปใช้กำลังแบบคนไม่ดีคนมีทิฏฐิเขาทำกัน เรารักอ่ะเราจึงอ่อนโยนคำว่าอ้อมคืออ่อนโยนอลุ่มอล่วย ถ้าจะทำอะไรก็เพราะว่าเรารักเขา <coughs> ต้องรู้จักอลุ่มอล่วยเข้าอกเข้าใจ อย่าหักด้ามพร้าด้วยเข่า พยายามเข้าอกเข้าใจ คนอื่นเข้าอกเข้าใจชีวิต ที่มันจะต้องมีความเจ็บป่วยมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาอย่ากลายเป็นคนแบบไม่เอาไอ้นู่นก็ไม่เอาชีวิตไม่ไม่ได้ไม่ได้ เหมือนคนเครียด เปิดประตูปิดอยู่นั่นก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กกลัวโจร ดูบ้านก็กลัวอยู่นั่นน่ะกลัวงูกลัวจิ้งจกกลัวแมวกลัวหมา กลัวคน ไม่เอาอย่าทำอย่างนั้น ต้องเข้าใจ ว่าชีวิตเราพร้อมจะเจอคนเหล่านี้ได้แล้วใจมันถึงจะหนักแน่นไม่งั้นเราจะต้องปิดปิดประตูชีวิตตลอดชีวิตแล้วคนที่พ่อรู้จัก มันประตูมีกลอนกี่อันปิดหมดกะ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  มีกี่อันปิดหมดไม่ว่าปิดเสร็จมันเปิดใหม่ แล้วมันก็ปิดใหม่ทำอย่างเงี้ยกว่าจะได้เข้าห้องนอนกว่าจะเข้าบ้านเปิดเปิดปิดปิดอยู่นั่นน่ะพอดีไฟไหม้บ้านออกไม่ได้พอดี เปิดก่อนไม่ทัน มันอย่าเป็นคนเครียดอย่างนั้น อารมณ์มันรวยเพราะว่าพร้อมจะรับมือทุกเรื่อง คนไม่ดี อย่าไปเถียงเขาอย่าไปอย่าไปเอาชนะเขา เราต้องรักเขาปัญหาชีวิตที่ไม่ดีอย่าไปเกลียดมันอย่าไปตกใจกับมันค่อยๆรับมือกับมัน นี่เขาเรียกว่าการเดินอ้อม การเข้าอกเข้าใจ พี่น้อง แต่เราจะต้องหันหน้าเข้าไป ยอมรับปัญหาชีวิตถ้าเมื่อไรจะต้องมีความยุ่งยากหันหน้าเข้าไปอยู่กับคนไม่ดีเมื่อพบเมื่อมี รับ อย่าพยายามพอเขาเปิดประตูมาพยายามปิดประตูดัน เผชิญ เข้าใจไหมด้วยพละกำลังที่มาจากความรักอย่างพระเยซูเจ้า ความรัก เรารักเขา เราไม่ได้ตั้งหน้าจะไปเอาชนะกับเขาเพราะฉะนั้นมันจะมีอานุภาพมากกว่าการใช้กำลังอื่นใดทั้งสิ้น คนเรานะจะเอาชนะทหารอียิปต์ จะข้ามทะเลแดง จะผ่านแผ่นดินดินแดนทุรกันดารไม่มีน้ำดื่มไม่มีอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ ต้องเจอกับชาวเมืองอื่นๆที่ดุร้าย วิธีเดียวที่เราจะทำได้ก็คือ การเดินเข้าไปหาสิ่งเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้นด้วยใจที่รัก อย่างพระเยซูเจ้า ใจที่รู้สึกดี ไม่ได้รังเกียจ ไม่ได้เป็นศัตรู ใจที่เห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราคำว่ารักมันแปลว่าอย่างนี้ เห็นคนอื่นเห็นชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของเรา พี่น้องเข้าใจตรงนี้ไหม เวลาเรารักเนี่ย เราเดินเข้าไปหาชีวิตที่ลำบาก เข้าไปหาคนที่เขาทำร้ายเราเนี่ยแต่เรายอมให้เขาทำ เพราะเราเห็นเขาเป็นคนคนเดียวกันกับเรา เพราะเรารักชีวิตที่พระให้เรามาเราไม่ได้เกลียดชีวิตเราเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ พ่อทำได้ง่ายๆไหมไม่ง่าย แต่มันต้องฝึก ฝึกที่จะรู้สึกดีเพราะมันจะมีเรื่องที่เราให้ตกใจทุกลมหายใจของชีวิตพ่อชีวิตพี่น้องและพี่น้อง เราเข้าไปหาคนอื่นเพราะเรารักคนอื่นที่เขาทำไม่ดีกับเรารู้ทั้งรู้เดี๋ยวเขาจะพูดไม่ดีเดี๋ยวเขาจะมีทำไม่ดีเดี๋ยวเขาจะไม่เขาจะเอาเปรียบเราเขาไม่เอื้อเฟื้อเรา อย่าไปหวัง สิ่งที่อยากจะให้เขาทำอะไรอย่าไปหวังเพื่อตัวเรา เราสนใจว่าเขาเป็นคนที่เรารัก เรามีกินมีใช้แล้วเราไม่ต้องการอะไรจากเขาไม่ใช่ว่าเราหยิ่งนะ แต่เรา สบายอกสบายใจที่จะอยู่กับเขาเขาจะทำอะไรกับเราก็ไม่เป็นไร เนี่ยพี่น้องเข้าใจตรงนี้ไหม เราไม่ได้เกลียดเขาเหมือนที่เขาเกลียดเรา เขาทำอะไรเราเราก็ไม่โกรธ เรารักเขาแล้วเราก็ยอมให้เขาทำอะไรเราก็ได้ นั่นแหละพี่น้อง คือการเอาชนะมันไม่ได้เป็นการเอาชนะคำเนี่ยมัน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 ไม่รู้จะให้ใช้คำไหนคือการอยู่กับทหารอียิปต์ที่ไล่ตามเรามา เห็นไหม แล้วเหมือนกับมัน อยู่ๆก็ เราหันหน้าเข้าไปไปหา เอาชนะความเกลียดด้วยความรักที่พระสอนเราให้รู้จักรักอย่างพระองค์คือพอเราไม่เกลียดปั๊บเนี่ย สิ่งที่เขาทำมาเนี่ย มันไม่ทำให้เราทุกข์ มันทำให้เราโกรธไม่ได้ มันทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ได้ทะเลมันก็เลยถูกแหวกออก ข้าศึกก็ตายจมน้ำตายเราข้ามทะเลได้ เวลาที่คนอื่นเขาโกรธเขาเกลียดเราเนี่ยเราจะมีพรอันนี้เวลาที่เราพบความป่วยไข้เราจะมีพรอันนี้คือเราจะมีทางผ่านไปได้ ความทุกข์มันทำให้เราป่วยเราเจ็บจริงแต่ใจเราผ่านไปได้ วิญญาณเราผ่านไปได้ มันทำให้เราเจ็บร่างร่างกายเจ็บหัวใจเครียดแต่มันเหมือนกับไม่เป็นไร พ่อก็พูดได้แค่นี้แหละ พ่อก็พยายามค้นหาเหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ว่าอยากจะบอกว่าพระเป็นเจ้ามีอันนี้ให้เรา และเราจะผ่านไปได้ถ้าเราแบบอยากจะทำเราเชื่อมันจะทำได้ และเมื่อเรายอมตายเพราะรัก ชีวิตเราและรักคนอื่นอย่างนี้อะไรก็ได้ยอมตายแปลว่าอะไรจะเกิดก็ไม่เป็นไรยินดีรับ พี่น้อง พอเรายินดีรับ มันถึงจะมีพรที่ทำให้เรากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา เพื่อมีชีวิตอยู่ตลอดนิรันดร์คือเป็นการกลับฟื้นคืนชีพที่มีชีวิตที่มี มีความสุขอะคำว่านิรันดร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่นิรันดร์นะมันมีความสุขมากกว่าแค่ จะเอาให้ได้อย่างเดิม จะมีความสุข พี่น้องเข้าใจอะไรที่มันซ่อนเร้นเพราะพ่อเชื่อว่าพี่น้องมีประสบการณ์ แห่งความสุขเนี่ยมากกว่าพ่อซะอีกเพราะพี่น้องเป็นคนดีในชีวิตมากกว่าพ่อพี่น้องได้ผ่านร้อนผ่านหนาวได้พบเจอเรื่องร้ายๆที่พี่น้องต้องฝืน ใจอดทนปัญหาฝืนใจอดทนคนไม่ดีด้วยความ คำสอนที่พี่น้องที่พ่อพูดสิ่งที่พี่น้องเป็นทั้งนั้นแล้วพี่น้องคงพบความสุขอันเนี้ยมากกว่าพ่อนะ ไม่ใช่พ่อวิเศษกว่าพี่น้องนะพี่น้องอ่ะมีประสบการณ์ทางความเชื่อที่งดงามเพียงแต่พ่อพูดแทน พูดแทนใจสิ่งที่พี่น้องมีพี่น้องก็จะบอกว่าใช่พ่อมันเป็นอย่างที่พ่อพูดจริงๆพวกเรารู้ว่าพ่อไม่รู้ด้วยตัวพ่อเองมากมายจริงๆหรือเราอาจจะรู้พอๆกันนั่นแหละแต่ว่าพวกเราทราบอย่างที่พ่อพูดจริงๆใช่ไหม นี่แหละ ถ้าพี่น้องเข้าใจพี่น้องพบเจอด้วยตัวพี่น้องพี่น้องพี่น้องจะรู้ดีเลยว่าการเดินเข้าไปหาความป่วยไข้ ความยากลำบากการเดินเข้าไปหาคนไม่ดี และยอม ให้เขาทำกับเราอย่างที่เขาอยากจะทำยอมให้ชีวิตทำพี่น้องอย่างที่ชีวิตอยากจะเป็นอยากจะทำ เพราะพี่น้องรักชีวิตที่พระให้มาพี่น้องรักคนอื่นอย่างที่พระรัก พี่น้องเข้าใจว่ามันเป็นยังไง แล้วพี่น้องก็เลยชนะปัญหาทุกอย่าง ไม่ได้คำว่าชนะมันไม่ได้แปลว่าไปทำให้เขาแพ้นะ ชนะคือรู้สึกดีที่อยู่กับเขา รู้สึกดีที่อยู่กับปัญหา รู้สึกดีที่จะอยู่กับคนไม่ดี โดยที่พี่น้องยังมีชีวิตนั้น แล้วก็มีคนอื่นเหล่านั้นที่ก็ไม่ดีชีวิตไม่ดีคนไม่ยังอยู่กับพี่น้องอยู่ แต่พี่น้องไม่ได้สนใจอะไรที่ไม่ดี พี่น้องสนใจที่จะรักชีวิตของพี่น้องแล้วรักคนอื่นเหล่านั้น จริงอย่างที่พ่อพูดใช่ไหมนะ ทั้งหมดนี้แหละพี่น้อง คือวิธีที่เราเอาชนะศัตรูที่เรากลัวไม่อยากจะพบเจอในชีวิตของเรา มันไล่ตามเราไม่จบไม่สิ้น ด้วยการเดินเข้าไปหา พี่น้องเราไม่เดินหนี อย่าเดินหนี เรายอมให้ชีวิตทำกับเรา หรือเรายอมให้คนไม่ดีเขาทำกับเรา เพราะเรารักชีวิตที่พระให้เรามา เรารักเพื่อนพี่น้องของเราทุกคนที่อยู่ในสวรรค์ อยู่ด้วยกันกับเราในสวรรค์ ไม่ว่าชีวิตเราเอง หรือคนที่อยู่ด้วยกันกับเราในสวรรค์ ตอนเนี้ยเขาจะเป็นคนไม่ดีจะอ่อนแอ จะหันมาทำร้ายเราสาหัสเพียงใดก็ตาม การรักชีวิตที่พระให้มา และรักพี่น้องนี่แหละ คือวิธีที่เราหันหน้าเข้าสู้ชีวิตที่ลำบากและพี่น้องที่ไล่ตามมาทำร้ายเรา เรายอมตายเพียงไม่นานพี่น้อง ที่เขาบอกว่าตายสามวันฟื้น คือความความหมายคือแป๊บเดียว พอเรายอมปุ๊บ ชั่วพริบตานั้นคือเราฟื้น พระจะยกเราขึ้น นั่นแหละ ไม่ช้า พระจะยกพ่อ ให้กลับฟื้นคืนชีพหลังจากนั้นทันที เราจะอยู่กับไอ้ที่เห็นอย่างนี้นะ แต่กลายเป็นกลับฟื้นคืนชีพ ถ้าพ่อและพี่น้องเชื่อมั่นในพระจริงๆ เราจะเห็นผลในพริบตาของเราเลยนะพี่น้อง ขอเพียงเราลองทำดูสักหน่อยเถอะ ซึ่งพ่อก็เชื่อว่าพี่น้องทำแล้วทำอีก พ่อแค่พูด พี่น้องก็จะบอกเอ้ยพ่อเข้าใจเนาะเออพ่อก็พอเข้าใจมั่งแต่พี่น้องไม่ใช่แค่พอพี่น้องทำมากับมือไงทำมากับตัว ซึ่งในเรื่องพวกนี้ก็ระวังหน่อยก็แล้วกันใช่ไหมหลายคนฟังเราพูดคุยกันเนี่ยเราก็แหมเหมือนเขาอกเข้าใจกันดีแต่หลายคนก็ยังไม่เคยเข้าใจก็อาจจะไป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 คาดหวังผิดผิดเพราะนั้นก็เลยอยากจะบอกคนที่ยังไม่เคยทำเนาะว่าระวังหน่อย เวลาที่เราเข้าไปหาศัตรูเข้าไปหาชีวิตที่เราแล้วบางทีเราคิดว่าเออเดี๋ยวปัญหาจะหายภายในพริบตาเนี่ยอย่าไปหวังว่าเขาจะกลับใจกับทำดีกับเราภายในเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นพี่น้อง คนที่ยังไม่เพิ่งเริ่มเนี่ยหรือเราอาจจะไปเข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะหายป่วยพ้นจากปัญหา มีเงินใช้พระอวยพรถูกลอตเตอรี่อะไรทำนองเนี้ย ที่สอนที่บอกมาเนี้ยไม่ได้หมายไม่ต้องการจะหมายความอย่างนั้นเลยนะ ไม่ได้บอกว่าคนก็จะกลับใจโอ้ที่เขาแหมเขาเปลี่ยนไปเลยพ่อ ไอ้ก็ปัญหาโอ้ผมหายหนูไม่มีปัญหา ไม่ใช่อย่างนั้น แต่หมายความว่าเราจะมีพรที่อธิบายยากมากๆที่จะช่วยให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ เท่าที่พอจะอยู่ได้ในโลกนี้ ถ้าพระอยากให้เราจากไปก็ได้แต่ถ้าที่พอจะอยู่ได้มันต้องอยู่เราจะพอจะอยู่ได้ จะดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ความทุกข์และคนไม่ดีก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิม ความทุกข์และคนไม่ดีอยู่เหมือนเดิมนะ และจะมีมามากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่ามันหายไปนู่นนี่นั่น จะมีมากขึ้นจะเหมือนเดิมและมากขึ้น แต่ เราจะอยู่ในพระ เราได้กลับไปอยู่ในพระแล้ว อยู่ในสวรรค์ของพระ และถ้าเราเชื่อมากพอ เราจะรู้สึกได้ว่าพระองค์จะค่อยๆพาเรา ให้ผ่านวันเวลาร้ายๆในเรื่องร้ายๆกับผู้คนร้ายๆโดย ผ่านไปได้อย่างดี โดยเรายังคงสามารถมีใจรัก ชีวิตที่พระให้เรามานี้ และยังคงสามารถมีใจรัก คนไม่ดีทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเรา เขายังไม่ดีเหมือนเดิมชีวิตมีปัญหาเหมือนเดิมแต่เรารัก ชีวิตปัญหาคนไม่ดี ผ่านได้ เนี่ย ให้เข้าใจอย่างนี้ ไม่ใช่มันหายไป ขอให้เข้าใจตรงกันในข้อนี้หน่อยนะคนที่กำลังพยายามจะ ฝึกที่จะ ผ่านโลกนี้ไปสู่สวรรค์เอาชนะข้าศึกไล่มาหันหน้าเข้าเผชิญข้าศึกเนี้ยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไปหวังอะไร ผิดผิด ไปหวังอะไรลมลมแรงแรงเสียเปล่าๆโอเคนะพี่น้องนะ พระคุ้มครองครับ พ่อขอพระอวยพร